สวัสดีครับมาสเตอร์ชื่อปิยวัฒน์พันธมาศชื่อเล่นเต้สอนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนมารีวิทย์ สื่อการสอนวิดีโอชุดนี้เป็นเนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการวิจักษ์วรรณคดีแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคน กลับมาพบกันใน อี พี สอง วิชาภาษาไทยพื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เรื่องหลักการวิจักษ์วรรณคดี ซึ่งเป็นเนื้อหาต่อจากตอนที่แล้วคือเรื่อง การอ่านวรรณคดีหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการอ่านวรรณคดีและการวิจักษ์วรรณคดีในตอนที่แล้ว ในคลิปตอนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการวิจักษ์วรรณคดี เพื่อจะได้เรียนรู้ว่าวรรณคดีเรื่องนั้นๆแต่งดีอย่างไร ใช้ภาษาหรือถ้อยคำไพเราะลึกซึ้งเพียงไร เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักการวิจักษ์วรรณคดี ตามหัวข้อต่อไปนี้โดยนักเรียนสามารถดูหนังสือเล่มนี้ประกอบตามไปด้วยได้เลยนะครับตั้งแต่หน้าสามถึงหน้าสิบสาม นะครับในหลักของการวิจักษ์วรรณคดีตามหัวข้อต่างๆที่นักเรียนควรเรียนรู้ ก็คือประการแรกก็คืออ่านอย่างพินิจพิจารณาสอง ค้นหาความหมายพื้นฐานหรือความหมายตามตัวอักษรสามรับรู้อารมณ์ของบทประพันธ์สี่ค้นหาความหมายของบทประพันธ์ห้าพิจารณาว่าผู้แต่งใช้กลวิธีใดในการแต่งคำประพันธ์และหกพิจารณาความงามความไพเราะของภาษา เรามาเรียนรู้แต่ละหัวข้อได้เลยนะครับ หลักการวิจักษ์วรรณคดีหัวข้อแรกก็คืออ่านอย่างพินิจพิจารณานั้นคืออ่านอย่างไรก็คือการอ่านโดยใช้การวิเคราะห์ วรรณคดีในแต่ละเรื่องตั้งแต่ชื่อเรื่อง ผู้แต่ง คำนำคำนิยมสารบัญเนื้อหาไปจนถึงบรรณานุกรมและประวัติผู้แต่ง เมื่อเราทราบทั้งหมดแล้วก็จะทำให้เราเข้าใจถึงเนื้อหามูลเหตุของการแต่งแรงบันดาลใจในการแต่งและสิ่งแฝงเร้นในหนังสือหรือว่าในวรรณคดีที่เราอ่านหัวข้อที่สองนะครับหลักการวิจักษ์วรรณคดีค้นหาความหมายพื้นฐานหรือความหมายตามตัวอักษร การค้นหาความหมายพื้นฐานหรือว่าความหมายตามตัวอักษร โดยการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆแล้วจัดลำดับความสำคัญว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วเราก็จะได้ทราบความหมายพื้นฐานหรือว่าความหมายตามตัวอักษรได้จากบทประพันธ์ที่ผู้แต่งแต่งเอาไว้นั่นเอง หลักการวิจักษ์วรรณคดีหัวข้อที่สามก็คือรับรู้อารมณ์ของบทประพันธ์ ถ้าผู้อ่านรับรู้อารมณ์ความรู้สึกตรง ตามความต้องการของผู้แต่ง เมื่ออ่านออกเสียงหรือทำนองเสนาะของบทประพันธ์แต่ละเรื่องว่ามีความไพเราะอย่างไรแล้วก็จะได้รับรสของวรรณคดีแล้วก็ เห็นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ผู้ประพันธ์ว่าผู้แต่งได้สอดแทรกเอาไว้ในบทประพันธ์นั้นๆนั่นเอง หลักการวิจักษ์วรรณคดีหัวข้อที่สี่ก็คือค้นหาความหมายของบทประพันธ์ซึ่งต่อจากหัวข้อ ที่สามการค้นหาความหมายของบทประพันธ์ของวรรณคดีก็มีหลักในการพิจารณาก็คือค้นหาความหมายตามตัวอักษร คือคำใดที่ไม่เข้าใจความหมายให้ค้นหาคำอธิบายศัพท์พจนานุกรมหรืออภิธานศัพท์ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนจะเห็นว่าจากคำประพันธ์นี้นะครับผจญคนมักโกรธด้วยไมตรีผจญหมู่ทรชนดีต่อตั้งผจญคนจิตโลภมีทรัพย์เผื่อแผ่นาผจญอสัตย์ให้ยั้งหยุดด้วยสัตยานะครับจากโครงโลกกนิษฐ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาธิสร ศัพท์ที่นักเรียนอาจต้องค้นหา จากโครงก็คือ คำว่าผจญหมายถึงพยายามต่อสู้ พยายามเอาชนะ และมีคำว่ามักที่เป็นเครื่องหมายสีแดงนะครับหมายถึงชอบทรชนหมายถึงคนชั่ว บทประพันธ์นี้หมายความว่า พยายามเอาชนะผู้ที่มีอารมณ์โกรธด้วยการผูกไมตรีเอาชนะคนชั่วด้วยการทำดีต่อเอาชนะผู้ที่มีจิตใจเห็นแก่ตัวด้วยการเผื่อแผ่แบ่งทรัพย์ให้และเอาชนะ ความไม่ซื่อสัตย์ด้วยความซื่อสัตย์อยู่เสมอนะครับจากบทประพันธ์นี้จะเห็นได้ว่าผู้ประพันธ์นั้น ใช้คำหรือว่าคำศัพท์ที่ปรากฏในคำประพันธ์เพื่อให้ผู้อ่านได้ ค้นหาความหมายตามตัวอักษรที่ปรากฏในบทประพันธ์ การค้นหาความหมายตัวอักษรแล้วก็จะต้องค้นหาความหมายที่ปรากฏในบทประพันธ์ก็คือการค้นหาความหมาย ที่แฝงอยู่ในบทประพันธ์ที่ผู้ประพันธ์เอามาใช้ในคำประพันธ์ การค้นหาความหมายแฝงคือการค้นหาความหมายของคำที่ต้องตีความ ชื่อผู้แต่ง อาจใช้คำที่เป็นสัญลักษณ์ เพื่อเสนอสารอันเป็นความคิดหลักของผู้แต่งเช่นตัวอย่างนี้นะครับนักเรียน ภพนี้มิใช่ล่าหงทองเดียวเอ่ย กาก็เจ้าของครองร่วมด้วย เมาสมมุติจองหองหินชาติแล้งน้ำมิดโลกมวยหมดสิ้นสุขสาร จากคำประพันธ์นี้จะเห็นได้ว่า โลกนี้ไม่ใช่เป็นแต่เพียงที่อยู่ของคน ชั้นสูงเท่านั้นโดยใช้หงส์เป็นสัญลักษณ์แทนคนชั้นสูง ส่วนกาแทนคนชั้นล่างซึ่งร่วมอาศัยอยู่บนโลกด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้ายังยึดติดการแบ่งระดับชนชั้นโดยไม่มีความเมตตาอาทรให้แก่กันโลกของเราก็จะขาดสันติสุขอันนี้คือการค้นหาความหมายของบทประพันธ์ที่เป็นการค้นหาความหมายแฝงที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ ประเด็นต่อไปการค้นหาความหมายของบทประพันธ์ก็คือค้นหาข้อคิดอันเป็นประโยชน์ที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ ในตัวบทของวรรณคดีหรือว่าบทประพันธ์คือการค้นหาข้อคิดคติชีวิตหรือคติธรรมที่ปรากฏในวรรณคดีเช่นจากเรื่องขุนช้างขุนแผน นะครับขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องของ ความรักความหลงของชายสองหญิงหนึ่งและชีวิตที่วุ่นวายเพราะความเห็นแก่ตัวชีวิตที่มากชู้หลายคู่ครองย่อมไม่มีความสุขเป็นต้นนะครับอันนี้คือการค้นหาข้อคิดอันเป็นประโยชน์ที่ปรากฏในบทประพันธ์ กล่าวคือการค้นหาข้อคิดที่เป็นคติชีวิตหรือคติธรรมที่ปรากฏในวรรณคดีซึ่งผู้แต่งอาจกล่าวโดยตรงหรืออาจสอดแทรกไว้ในวรรณคดีด้วยก็ได้นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับพิจารณาว่าผู้แต่งใช้กลวิธีใดในการแต่งคำประพันธ์อันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งของการวิจักษ์วรรณคดีนะครับโดยการใช้การบรรยายโวหารนะครับจากคำประพันธ์นะครับ บัตรมงคลผ้าไทยทวารัตแหวงเวียงเบียงเสียนสะบัดตกใต้ อุกครุกทุกเงยงัดคอคดเสกแห่ เบนบ่ายหงายเหงียนให้ ท่วงท้อทีถอยจากคำประพันธ์นี้ปรากฏในเรื่องลิลิตเลงพ่าย ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชโนรส ตอนที่สิบซึ่งเป็นตอนที่เป็นชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่มีชัยชนะเหนือพระมหาวราชาแห่งหงสาวดี บทประพันธ์นี้ใช้คำบรรยายโวหารอธิบายเรื่องราวรายละเอียดให้เข้าใจตามลำดับเหตุการณ์ ซึ่งแปลได้ใจความว่า ทันใดนั้น ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเบนสะบัดได้ล่าง ใช้งางัดคอช้างของพระมหาราชาจนหงาย ช้างของพระมหาราชาเสียท่าต้องถอยหลังพลาดท่า ในการรบ ซึ่งผู้ประพันธ์ใช้คำบรรยายให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สื่อออกมาในบทประพันธ์ หัวข้อต่อไปนะครับการพิจารณาว่าผู้แต่งใช้กลวิธีใดในการแต่งคำประพันธ์ก็คือโวหารประเภทที่สองก็คือการใช้ พรรณนาโวหาร จากตัวอย่างนะครับด้วยข้าพระพุทธเจ้ากลับมาเวลาค่ำทั้งนี้เพราะเป็นกรณีขึ้นในไพรวัน พฤกษาทุกสิ่งสารพันแปรปรวนทุกประการ ทั้งพื้นป่าหิมพานต์ผัดผันหวั่นไหวอยู่วิงเวียงเปลี่ยนเป็นพยับมืดไม่เห็นหนข้าบาทนี้ร้อนรนไม่หยุดหย่อนแม้สักอย่างจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกันมัทรีของ เจ้าพระยาพระคลังหน ผู้ประพันธ์ก็ใช้ พรรณนาโวหารเห็นภาพตอนที่พระนางมัทรีเข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อไปเก็บผลไม้แต่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเกิดลางร้ายตามที่ผู้ประพันธ์ใช้คำประพันธ์ในการพรรณนาโวหารที่ปรากฏในตัวอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับโวหารที่ใช้ก็คือการใช้เทศนาโวหารว่าเทศนาโวหาร ในที่นี้ก็คือการใช้ สอดแทรกข้อคิดคำสอนอยู่ในคำประพันธ์ด้วยตัวอย่างนะครับอย่าเยี่ยงหญิงชั่ว ไม่รู้คุณผัว ไม่สงวนน้ำใจลิ้มลมข่มเหงล้อเลียนยายไผ่ต่อหน้าปราศัยลับหลังนินทาจากเรื่องปริศนาสอนน้องคำฉันของพญาราชสุภาวดีกับพระภิกษุอินนะครับในคำประพันธ์นี้ใช้ เทศนาโวหารในการพรรณนาและก็สอดแทรกข้อคิดเอาไว้ในบทประพันธ์ หลักในการวิจักษ์วรรณคดีต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายพิจารณาความงามความไพเราะของภาษา คือพิจารณาการเลือกใช้คำการสรรคำและการจัดวางคำที่เลือกสรรแล้วให้ต่อเนื่อง อย่างไพเราะเพื่อให้เกิดความไพเราะสละสลวย เวลาเราอ่านวรรณคดีหรือว่าบทประพันธ์เรื่องต่างๆที่ปรากฏในเนื้อหาหัวข้อต่อไปนะครับการพิจารณาคุณค่าบทประพันธ์ การพิจารณาคุณค่าบทประพันธ์จะต้องพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน และให้ครอบคลุมทุกด้านซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทดังนี้นะครับนักเรียนในการ พิจารณาคุณค่าของบทประพันธ์ คือคุณค่าด้านเนื้อหาในการพิจารณาคุณค่าด้านเนื้อหามีแนวทางในการพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ด้านรูปแบบ ว่ามีรูปแบบในการประพันธ์อย่างไรนะครับองค์ประกอบของเรื่องมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของรูปแบบมีองค์ประกอบอะไรบ้างมาพิจารณาดูนะครับรูปแบบพิจารณาว่างานประพันธ์นั้นใช้คำประพันธ์ชนิดใดลักษณะการแต่งถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์นั้นหรือไม่หรือถูกต้องตามลักษณะบัญญัติของฉันทลักษณ์หรือไม่ผู้แต่งเลือกใช้คำประพันธ์แต่ละชนิดได้เหมาะสมกับเนื้อความหรือไม่อันนี้คือด้านแรกก็คือเกี่ยวเรื่องของรูปแบบด้านที่สองก็คือเกี่ยวเรื่องขององค์ประกอบของเรื่อง ในการพิจารณาองค์ประกอบของเรื่องเราจะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของสาระ ในแต่ละเรื่องพิจารณาว่าสาระที่สำคัญที่ผู้แต่งต้องการสื่อออกมาให้ผู้อ่าน ได้รู้เกี่ยวเรื่องอะไรเช่นให้ความรู้ข้อเท็จจริงความคิดหรือแสดงความรู้สึกนึกคิดออกมาถ่ายทอดความรู้สึกออกมาหรือผู้แต่งต้องการสื่ออะไรสาระสำคัญหรือแก่นของเรื่องมีลักษณะแปลกใหม่น่าสนใจอย่างไรอันนี้คือด้านที่หนึ่งในองค์ประกอบของเรื่องด้านที่สองก็คือ โครงเรื่อง พิจารณาว่าผู้แต่งมีกลวิธีการวางโครงเรื่อง ดีหรือไม่อย่างไร หรือเกี่ยวเรื่องของการลำดับความเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเหตุการณ์หรือเรื่องราวอย่างไร มีวิธีการวางลำดับเรื่องน่าสนใจอย่างไร และมีการสร้างปม และ สาระสำคัญหลักที่ปรากฏใน โครงเรื่องว่าเรื่องนั้นเพื่อให้ไปจุดสูงสุดอย่างไร ด้านที่สาม ในการ พิจารณาองค์ประกอบของเรื่องก็คือตัวละคร พิจารณาว่าตัวละครในเรื่องนั้นมีลักษณะนิสัยบุคลิกภาพบทบาทและคุณธรรมอย่างไร พฤติกรรมที่แสดงออกมาเหมาะสมหรือไม่ เหมือนบุคคลในชีวิตจริงมากน้อยเพียงใดหรือว่าในสังคมปัจจุบันอย่างไรเราต้องพิจารณา ตัวองค์ประกอบของเรื่องก็คือด้านตัวละครด้านที่สี่ก็คือฉากและบรรยากาศ พิจารณาว่าผู้แต่งพรรณนาหรือบรรยายฉากบรรยากาศได้เหมาะสมชัดเจนหรือไม่ ในประเด็นนี้เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราวหรือเนื้อหาสาระที่ปรากฏที่เป็นสาระสำคัญในเรื่องนั้นๆแล้วก็ด้านสุดท้ายในการพิจารณาองค์ประกอบของเรื่องก็คือกลวิธีการแต่ง ในเรื่องนี้ก็คือพิจารณาวิธีการในการเลือกใช้ถ้อยคำและการนำเสนอว่า ผู้แต่งนำเสนออย่างไรเช่นเสนออย่างตรงไปตรงมาเสนอโดยใช้การตีความจากสัญลักษณ์หรือความเปรียบ เสนอโดยใช้การสร้างภาพพจน์ให้ ให้เหนือความเป็นจริงเพื่อดึงดูดความสนใจเป็นต้น ควรพิจารณาว่าวิธีการต่างๆเหล่านั้น ชวนให้น่าสนใจน่าติดตามน่าประทับใจอย่างไรอันนี้คือในส่วนของ องค์ประกอบของเรื่องพิจารณาห้าด้านด้วยกัน ต่อไปนะครับคุณค่าด้านวรรณศิลป์หรือที่เรารู้ในการอ่านวรรณคดีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็คือการเลือกใช้ถ้อยคำที่ไพเราะสละสลวยใช้ การสรรคำเลือกคำหรือว่าใช้ภาษาที่งดงามอย่างไรในการพิจารณาคุณค่าด้านวรรณศิลป์มีแนวทางในการพิจารณาหลักใหญ่ๆดังนี้นะครับนักเรียนดูตามไปด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะของคุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็คือด้านแรกก็คือการสรรคำคือการเลือกคำ ให้สื่อถึงความคิดความเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ได้อย่าง งดงาม บางทีเราเห็นคำประพันธ์ที่ปรากฏ ว่าผู้แต่งเลือกประเภทของคำประพันธ์ได้เหมาะสมกับงานเขียน หรือไม่ โดยเฉพาะในบทร้อยกรองผู้แต่งจะต้องเลือกชนิดของคำประพันธ์ให้เหมาะสมและต้องรู้จัก เลือกใช้คำการเรียบเรียงถ้อยคำให้ไพเราะสละสลวย เหมาะสมกับคำประพันธ์ชนิดต่างๆที่เป็น ตัว พิจารณาหลักๆก็คือไม่ว่าจะเป็น โคลงกลอนฉัน กาบหรือว่าร่ายนะครับตัวโคลงนิยมใช้คำที่มีศักย์สูงหรือคำโบราณ ใช้พรรณนาเรื่องราวที่ศักดิ์สิทธิ์สูงส่งเช่นบทไหว้ครูบทเทิดพระเกียรติเป็นต้นนะครับอันนี้ เป็นการเลือกใช้คำที่เหมาะสมกับคำประพันธ์ชนิดต่างๆหรือว่าฉันนิยมใช้คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตเพื่อให้สอดคล้องกับครุลหุของฉันทลักษณ์และเป็นคำประพันธ์ที่มีแบบแผนที่ชัดเจนที่เป็นต้นแบบในการแต่งคำประพันธ์นะครับอันนี้คือตัวอย่างในการเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับประเภทของคำประพันธ์ที่เป็นหลักในการพิจารณาว่ามีคุณค่าด้านวรรณศิลป์อันที่สองก็คือการเลือกใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงไม่ว่าจะเป็นการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติการเล่นเสียงวรรณยุกต์การเล่นคำการซ้ำคำและก็การเล่น เสียงสัมผัสที่ปรากฏใน บทประพันธ์เพื่อเป็นหลักในการพิจารณาถ้าอยู่ในองค์ประกอบเหล่านี้เราก็สามารถพิจารณาได้ว่าเป็นการเลือกใช้คำที่มีคุณค่าด้าน วรรณศิลป์ สอง การใช้โวหารภาพพจน์ คือการพลิกแพลงภาษาที่ใช้พูดหรือเขียนที่ทำให้ผู้อ่านเห็นภาพได้อารมณ์ได้ความรู้สึกได้ข้อคิด การใช้โวหารมีหลายลักษณะดังนี้นักเรียนดูตามไปด้วยนะครับประการแรกก็คือการเปรียบเทียบของ สองสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกันโดยใช้คำเปรียบว่าเหมือน ดุจ ดังเฉกเช่นราวประหนึ่ง เรียกว่าอุปมาเช่นการเปรียบการหมายปองหญิงสาวเหมือนปองดอกไม้บนสวรรค์ ประการที่สองการเปรียบเทียบโดยโยงความคิดอย่างหนึ่งไปสู่ความคิดอีกอย่างหนึ่ง โดยใช้คำเปรียบว่าเป็นคือ เรียกว่าอุปลักษณ์เช่นการเปรียบปลาน้ำเงินที่มีเกล็ดสีเงินสวยงามเป็นเงินบริสุทธิ์ดังบทประพันธ์ น้ำเงินคือเงินยวงขาวพลายช่วงสีสำอาง ไม่เทียบเปรียบโฉมนางงามเรืองเรื่อเนื้อสองสีจากกาบเพเรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนะครับในคำประพันธ์นี้ก็จะมี ตัวอย่างที่ปรากฏการใช้อุปลักษณ์อย่างชัดเจน และก็บางครั้งการเปรียบเทียบอาจไม่มีคำแสดงให้เห็นเด่นชัด ผู้อ่านจะต้องวิเคราะห์ด้วยตนเองเช่นการเปรียบพระกันหาพระชาลีเป็นแว่นแก้วที่ส่องสว่างเป็นต้นประการที่สามการสมมติสิ่งต่างๆในการสมมติสิ่งต่างๆให้มีอากัปกิริยาอาการเหมือนมนุษย์มีอารมณ์และมีความรู้สึกเรียกว่าบุคคลวัตหรือบุคลาธิฐานเช่นการแสดงกิริยาอาการของภูเขาที่ปลายโน้มลงมาเหมือนการไหว้ สื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนจากบทประพันธ์ สี่ การเปรียบเทียบโดยการกล่าวเกินจริงหรือในโวหารก็เรียกว่าโวหารอติพจน์ ห้า การใช้คำที่มีความหมายขัดแย้ง หก การใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ เจ็ด การใช้คำที่บ่งบอกลักษณะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนสิ่งนั้นทั้งหมด แปด การใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนอีกสิ่งหนึ่งและ เก้า การเปรียบเทียบโดยใช้เรื่องราวหรือนิทาน มาประกอบทั้งหมดนี้ก็คือเกี่ยวเรื่องของการ ใช้โวหาร ในการ เปรียบเทียบหรือว่าในการอธิบายคำประพันธ์เพื่อให้เห็น ภาพที่ชัดเจนและเกิดความไพเราะสละสลวยว่าเป็นคุณค่า ด้าน วรรณศิลป์ คุณค่าด้านต่อไปนะครับเป็นคุณค่าด้านสังคมซึ่งเป็นด้านสุดท้ายเกี่ยวเรื่องของการพิจารณาคุณค่าหรือว่าของบทประพันธ์หรือว่าวรรณคดีการพิจารณาคุณค่าด้านสังคม ผู้อ่านจะต้องพิจารณาจากแนวคิดการให้คติเตือนใจการแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีที่ผู้แต่งได้แทรกไว้ในบทประพันธ์ นะครับเพื่อ ให้เห็นภาพที่ชัดเจนดังบทประพันธ์ต่อไปนี้นะครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่นอยู่นา ตามแต่บุญบาปแลก่อเกื้อรักษาก็คือให้คุณค่าด้านสังคมผู้แต่งแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนสมัยก่อนที่เมื่อพ้นวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นจะต้อง แสดงออกถึงเกี่ยวกับเรื่องของ การ ก็ว่าความ สาวความหนุ่มไม่คงที่เมื่อถึงเวลาก็ จะต้องแก่ไปตามกาลเวลา เปรียบเหมือนบาปบุญที่เราทำว่าจะต้องติดตามตัวเราเหมือนเงาตามตัวใครทำกรรมเช่นใดไว้ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเกี่ยวเรื่องของการพิจารณาคุณค่าด้านสังคมจากคำประพันธ์เนี่ยสื่อให้เห็นว่า ถ้าการพิจารณาคุณค่าของบทประพันธ์ด้านสังคมก็สะท้อนเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีที่ผู้แต่งได้แทรกเอาไว้ในบทประพันธ์ ทั้งหมดนี้คือหลักการวิจักษ์วรรณคดีและก็ เกณฑ์ในการพิจารณาคุณค่า ของบทประพันธ์สำหรับเนื้อหาในตอนนี้ขอจบเพียงแค่นี้นักเรียนสามารถอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับที่ได้กล่าวแล้วตอนต้นเพื่อทบทวนเนื้อหาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี สาม สวัสดีครับ